โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง ที่นี่คือสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยครับพี่น้อง <laughs> เคยเห็นก็ครับสำหรับ สถานที่ตรงนี้ครับนะครับ มีคนเผยแผ่ออกมานักแต่ช่วงนี้นะ ที่นี่คือเขื่อน แม่สรวยนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายโอ้โห มันเหมาะมากครับนะน้ำใสไหลเย็นครับโอ้ยร้านค้ากันนัก ร้านค้านี่คนเต็มเต็มกูล้านครับนะ ได้พอ ลงมาเล่นน้ำน้ำเย็นน้ำใสสะอาดครับ สันเขื่อนอยู่บนนี้ครับ บนนี้นะ ที่มัน เปิดให้น้ำล้น ลงมาจากสันเขื่อนนะครับ เขื่อนที่นี่ละ จ้ะ ระวังนะ เกิบกับหมวกกันนะครับอย่าไปที่ร้อยหน้านะมานี่ขอนละ อะไรเก็บอะไรเก็บ มีแปะนะครับ เดี๋ยวเราหอแปะนะ ม่วนกันนะครับ คนนั่งแปะมาเต็ม ล่องแปะไป ประมาณ2-3 โล ลำหนึ่งประมาณ800 บาทครับ ไปถามมาละ เต็มครับ อันนี้วันหยุดเนาะโอ้ คนเต็มคนเป็นหมื่นๆเนาะ รถยนต์นี่เป็นปันๆกันครับ จอดบนนี่นะเต็มแท้เต็มแท้โอ้คนนี่นักแต่นักว่า เดี๋ยวรอแพมาครับพี่น้อง อันนี้ฟังโฮดน้ำไปได้โทรศัพท์เปียเด้อ เอาละเอาละเอาละเอาคิดหัวกันแล้วเอามาเฮ้ย ไปละมาอยู่ละ อย่าพลาดนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่สรวย จังหวัดเชียงรายเนอะ ก็พอแผนที่เอาครับนะบ่ยากครับ เข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า ทางไปอ่างเก็บน้ำแม่สรวย เดี๋ยวก็มีเส้นทางสีฟ้านำเข้ามาครับ ง่ายสมัยนี้เนาะ เดี๋ยวรอรุ่นครับม่วนกับแปะครับ แต่ละกันมานี่บลอดครับ <laughs> บลอดสักกันนะ มาแล้วยังมาแล้วยัง มาแล้วหนึ่งคันครับคันนี้คันเล็กครับพี่น้อง มันจะมีสภาพเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ยเจอด่านหน้าครับด่านหน้าด่านหน้า ไอ้นี่ที่ขี่รถไหมนะเป็นคอกไงนะก็คือคนที่ไปล่องแพมาเนาะล่องแพเสร็จก็นั่งรถ ปกติมาส่งหนึ่งตีครับ อีกคันหนึ่งมาแล้วพี่น้อง ถ้ามาปลาหมูมันนักเด้อ แปนี่ ลำละ800ถ้าเกิน8 คนก็คิดเป็นรายคนรู้สึกจากคนละ100ก็จำแค่ได้ละ อย่าสาดน้ำนะครับโทรศัพท์ผมเปียกนะครับ พี่น้อง เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมา รออยู่ รออยู่ เอาละ เขามาแล้วครับพี่น้อง ดูสภาพซะก่อนครับ <laughs> เอาละเฮ้ย ตายละ โทรศัพท์เปียกหมดแล้วกะ โอ้ รอดยาก รอดยาก ท่าน เอา แพเกยตื้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ แพแตก เกือบ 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 เกือบหาย เกือบหาย เกือบ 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 เอาละ เกือบหาย เกือบหาย เอา ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย รอบหน้าครับ ต้องปิ๊กมาล้างแค้น <laughs> นั่งแปครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปครับเนอะ อุ้ย ม่วนครับ เดี๋ยวไปซอกเล่นน้ำตี้อื่นต่อครับ ไปละ บ๊ายบาย